หลวงพ่อชาท่านเลยพูดไว้เสมอว่าเวลาผมเทศเนี่ย เทศให้ผู้อื่น 5% เนี่ยเทศให้ตัวเอง 95% เพราะน้อมเข้ามาหาตัวเองเพื่อเป็นโอปนยิโก จึงต้องมาส่องมองดูใจตัวเอง การจะมัวแต่ไปมองไปเพ่งโทษคนอื่นอยู่นั้นมันจะได้ประโยชน์อะไร มันไม่มีทางได้ประโยชน์อะไรเลยนะ การเวลาผ่านไป ชีวิตคนเราก็บ่ายหน้าเข้าสู่ความแก่ความเจ็บความตายเข้าไปทุกที เมื่อกำลังวังชาเราถดถอย เฒ่าชะแรแก่ชราขึ้นมา ใครจะมาใกล้ใครจะมาเคารพนับถือถ้าหากเราทำตัวไม่เป็นมงคล ทำตัวเป็นอัปมงคลมีปฏิปทาน่ารังเกียจ มีแต่ของปฏิกูลเน่าเหม็นเต็มหัวใจ เราทุกคนต้องมาแก้ไขนะ ต้องมาสร้างภูมิชนะ อย่ามาเป็นภูมิแพ้นะ เมื่อทำตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึกย่อมเป็นโรคภูมิแพ้นะ เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี ทำความดีให้ถึงพร้อมเพื่อเข้าถึงจุดหมายปลายทางที่ได้ปักธงชัยด้วยอธิษฐานบารมีเอาไว้นั่นคือพระนิพพาน การปฏิบัติธรรมนั้นให้ทุกท่านทุกคนพากันเข้าใจนะไม่ใช่ปฏิบัติอยู่ที่วัดอย่างเดียวอยู่ที่ไหนๆก็ปฏิบัติได้การปฏิบัติอยู่ที่เรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง มาเปลี่ยนเบรกตนเองใหม่ เราทำได้ทุกอิริยาบถทุกที่ทุกเวลาที่กลับมาหาอานาปานสติ หายใจเข้าหายใจออกสบาย หายใจเข้าหายใจออกมีความสุข ที่เป็นธรรมเป็นปัจจุบันธรรมตามหลักเหตุผลตามหลักวิทยาศาสตร์ อย่าไปเชื่อแต่ตนเองทำตามอัธยาศัยตามความเคยชินของตนเองไปเรื่อย ให้ทุกท่านทุกคนกลับมาพิจารณาตนเองเพื่อจะเปลี่ยนแปลงตนเองให้ได้ เราจะได้ถือนิสัยของพระพุทธเจ้า ถือนิสัยของพระอรหันต์ถือนิสัยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถือธรรมถือพระวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้แต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังทรงเคารพในพระธรรม เพราะพระธรรมทำให้พระองค์ได้เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็คือธรรมะ ธรรมะก็คือพระพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต ผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นก็ย่อมเห็นธรรม ทุกท่านทุกคน ต้องกระชับเรื่องปัญญา พิจารณาให้แจ่มแจ้ง ให้รู้จักผิดชอบชั่วดีตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ให้ศีลสมาธิปัญญาเกิดที่กายเกิดที่ใจทุกท่านในทุกหนทุกแห่งเอากายใจที่เหลืออยู่นี้ให้มีแต่ศีลสมาธิปัญญา อย่าเอาเรื่องของบุคคลอื่นสิ่งอื่นมาใส่ใจตนเองมากไปกว่านี้เลย ชีวิตของเรามันหนักพอแล้วนะเราต้องปล่อยต้องวาง ต้องปลดสัมภาระที่เราแบกมาทุกภพทุกชาติออกไป หลายคนบอกให้เอาวางนะ แต่ก็ยังไม่เห็นความสำคัญบอกว่าจะวางมันทำไมไม่เห็นคุณค่าอะไรที่ต้องวางลงเลยเพราะเราแบกทุกข์แบกปัญหาเอาไว้ ชีวิตของเราเลยไม่ได้ประสบกับความเบาความสบาย ยิ่งปล่อยวางยิ่งว่างเบา ยิ่งรับเอายิ่งเป็นทุกข์ เราจึงต้องปล่อยต้องวางด้วยการเสียสละออกไปจากใจ เสียสละอารมณ์ที่มันเป็นลบเสียสละอารมณ์ที่มันไม่ดีเสียสละความโลภความโกรธความหลงให้มันออกไปจากใจจึงจะเป็นผู้เบาสบายคลายทุกข์คลายกังวล ชีวิตจึงจะเป็นชีวิตที่ไม่สูญเปล่าสมกับได้เกิดเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นผู้ที่ประเสริฐได้ด้วยการฝึกตนคือฝึกจิตฝึกใจเพื่อมรรคผลพระนิพพานอย่างแท้จริง